ไม่แผ่ว คิมเบอร์ลี่ นุ่งวันพีซอวดหุ่นเซียสุดเป๊ะ แจกความแซ่บกระแทกตาเต็มๆฮันนีมูนนี้ปล่อยซีนแซ่บรัวๆ คิมเบอร์ลี่ นุ่งวันพีซอวดหุ่นเซียสุดเป๊ะ แจกความแซ่บกระแทกตาเต็มๆ เป็นทริปฮันนีมูนที่ทั้งหวานทั้งแซ่บและดีต่อใจชาวแฟนคลับ MK สุดๆ หลังจากที่คู่สามีภรรยาคู่หวานอย่าง หมากปริญ และคิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัสได้เกี่ยวก้อยกันไปสวีทที่ฝรั่งเศส และทริปฮันนีมูนนี้ หมากคิม ก็สาดโมเมนต์หวานฉ่ำปนแซบมาให้ได้เห็นแบบไม่โดยเฉพาะทางด้านคิมเบอร์ลี่ ที่ล่าสุดได้ปล่อยช็อตแซบในชุดว่ายน้ำมากระแทกตาอีกแล้ว โดยงานนี้สาวคิมก็ได้ปล่อยช็อตแซบในชุดว่ายน้ำวันพีซลายทางสีขาวดำ รัดรูปโชว์สรีระเป๊ะปังริมทะเล พร้อมกับแนบแคปชั่นกำกับว่า Golden Riviera ท่ามกลางเหล่าเพื่อนๆแฟนๆที่แห่กระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์สาดคำชมความสวย ความแซ่บของนางเอกสาวกันอย่างคับคั่ง คิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัสเกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2535 เป็นบุตรสาวของดร.ฮันโยอาคิมฟลีดาริชโวนเทมัสโดยบิดาเป็นลูกครึ่งเยอรมันสเปน และเกิดที่ประเทศเยอรมนีก่อนเดินทางไปศึกษาต่อปริญญาตรีที่สหรัฐ จบปริญญาเอกด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ทำงานเป็นทนายความ ส่วนมารดาชื่อลินดาโวนเทมัส โดยบิดาและมารดาของเธอพบรักและแต่งงานกันที่สหรัฐ คิมเบอร์ลี่เป็นบุตรคนที่ 4 ของครอบครัว โดยมีพี่ชาย2คนชื่อทอมและแดนพี่สาว1คนชื่อเจนพี่ชายทั้งสองเกิดที่สหรัฐส่วนคิมเบอร์ลี่และพี่สาวเกิดที่ประเทศเยอรมนีในวัยเด็กเธอจึงเติบโตอยู่ที่ประเทศเยอรมนีจนอายุ 7 ขวบจึงได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยพร้อมกับครอบครัวในปีพ.ศ. 2542 ปรินสุภารัตน์เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2533 ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรของวรพันธ์วิไลหงษ์ทำงานเป็นกุมารแพทย์และปานหทัยสุภารัตน์ปรินมีพี่สาว1คนชื่อปรางอายุมากกว่าเขา1 ปี ปรินเข้าเรียนระดับชั้นอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลอักษรธรรมจากนั้นเข้าเรียนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนปรินรอยแย้ววิทยาลัย ต่อมาครอบครัวย้ายไปอยู่จังหวัดลำปาง เขาเข้าเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญลำปางตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จวบจนสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลาย ขณะเรียนอยู่ที่นี่เขาเคยเป็นนักกีฬายูโดที่เข้าแข่งขัน ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 24 ภายหลังเข้าสู่วงการบันเทิงปรินเข้าศึกษาต่อในคณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการที่มหาวิทยาลัยรังสิต ด้วยทุนนักกีฬาแต่ต่อมาย้ายไปคณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาดเขาเคยพักการเรียนอยู่ช่วงหนึ่งก่อนจะกลับมาศึกษาต่อจนจบในปี 2558